จังหวัดบุรีรัมย์ดินแดนที่ไม่ได้มีแค่ปราสาทหินหรือสนามฟุตบอล แต่มีเส้นไหม มีไม้ไผ่ มีรากวัฒนธรรมที่ยังเต้นอยู่กับหัวใจของชุมชน แต่วันนี้เสียงกี่เสียงไม้จักค่อยๆเงียบลง เพราะคนที่เคยสร้างไม่มีใครสานต่อ และคนรุ่นใหม่ก็หลงทางไปกับโลกที่ไม่หันกลับมามองรากเหง้าของตัวเอง เราสร้างผ้าไหมย้อมเย็นด้วยเอนไซม์ธรรมชาติ ลดการใช้น้ำ ลดพลังงาน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่มากกว่านั้น มันคือการฟื้นความภาคภูมิใจเดิม ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเราไม่หยุดแค่หมู่บ้าน เราเปิดช่องทางขายออนไลน์เชื่อมชุมชนกับผู้คนทั่วประเทศ ผ่าน Facebook TikTok เว็บไซต์และแพลตฟอร์มที่เข้าถึงได้จริง ในเวลาเพียง 8 เดือน เราทำให้รายได้ของชาวบ้านเพิ่มขึ้นกว่า 63% มีครัวเรือนมากกว่า 3,000 หลังได้รับประโยชน์ และเรากำลังปลุกพลัง 3 รุ่น คนเฒ่า คนหนุ่มสาว และเยาวชน ให้ร่วมเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน เราทอไม่ใช่แค่ผืนผ้า เราสานไม่ใช่แค่ไม้ไผ่ แต่เราทออนาคตและสานหัวใจของคนไทยให้กลับมายืนบนรากของตัวเอง สานศิลป์ถิ่นภูมิปัญญา เปลี่ยนรากให้เป็นแรง